ครับทุกคนตอนนี้ผมก็มาอยู่กับเกม Roblox ใน map สนามรบ โดยที่คอนเทนต์นี้ผมนึกไม่ออกว่าผมจะทำอะไรดี เลย ผมมาถ่ายสนามรบ ซึ่ง ผมก็จะมาเล่นโดยที่ผมไม่ตาย เพราะนึกไม่อะไรไม่ออกเพราะผมไม่ได้ ผมก็ไม่ค่อยศึกษาเรื่องสนามรบ เกม The แบบ The Storm Battleground อะไรมากด้วย เออ เออ สนามรบพ่อง The Storm Battleground ถ้าแปลเป็นอังกฤษน่ะ แต่ตอนนี้เพื่อนของผมก็ได้สู้กันอยู่ข้างหลัง ซึ่งผมก็จะเข้าไปหลอย ไม่ใช้ Wi-Fi ตัวเอง ผมใช้ Wi-Fi บ้านเพื่อน มันก็เป็นอย่างที่เห็น เออ ไอ้สัตว์ ซึ่งผมมีแค่ชีวิตเดียว ถ้าเกิดผมตาย ผมจะกินมะนาวเป็นลูก ลิงตื้อพ่อมึงอะ อืม จับ จับไปกีตาร์ได้แล้ว
น้องรู้
ไป
ไม่โดนไอ้พีท
เอ้าไอ้เหี้ย เอ้าไอ้สัตว์ ซึ่งผมก็ได้ใช้กระบองเหล็ก ซึ่งเป็นตัวที่หนักถนัดที่สุดแล้ว เรียบร้อยเสียฟรีกู
ตาแค่ตอมิก
ไอ้กีตาร์ใช้อะตอมิก อย่างนี้ต้องพุ่ง โอ้โห กูพุ่งมาหาที่ตายที่ชัดเลยไอ้เหี้ย มันพูดอะไรบ้างก็ได้นะผมอะ
สาดตายแน่พวกมึงไอ้เหี้ย
โอ้โหเหี้ย
กูจะแตกก่อนแล้วเนี่ย
พวกมึงโทร พวกมึงโทรหากูเลยก็ได้ ฟาดลงพื้น โอ้โหกีตาร์มึงโอ้ ไอ้เหี้ย โอ้เลือดเหลือเพียงนิดเดียว ตายแน่นอนมึงอะ ไอ้กีตาร์มึงอะตาย ไอ้สัส ครั้งนี้มึงไม่รอดแน่ไอ้กีตาร์กูโดนรัดเฉยๆ
ตายทุกมึงไอ้ป้า
อืมนานกูว่าแล้ว โอ้แหลกเลย แหลกเลยกู
ไม่ใช่กู
ถอยก่อน
เชื่อเครื่องกูแหลกเลย
กระโดดใส่ แล้วก็ เอา เอาวัดเตา
เชื่อเครื่องกูแหลก
ไอ้เชี่ยเลือดกูเหลือ ไอ้กีตาร์ช่วยกูด้วย ช่วยกูด้วยกีตาร์ไอ้กีตาร์ ช่วยกูด้วย
มึงจะมาพ่อแม่มึงเหรอไอ้สัตว์
ช่วยกูด้วย ช่วยกูด้วยกีตาร์ช่วยกูด้วย
เดี๋ยวช่วยด้วย
ช่วยกูด้วยกีตาร์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ช่วยกูก่อนไอ้กีตาร์ช่วยกูด้วย ช่วยกูด้วยกีตาร์ ช่วยกูด้วยกีตาร์มึงไม่เห็นช่วยกูเลยวะ
มึงอยากจะฆ่ากูมากกว่า
นู่นไอ้แค่มันมาแล้วช่วยกูก่อนกีตาร์จะตายแล้ว เออ เออ แล้วเมื่อมึงไม่ช่วยกู อ้าว โอ้ไอ้เหี้ยตัวเละเป็นชิ้นๆเลย เปิดจังมึงนี่แหละ
เดี๋ยววะ ใคร
เอิมเออ
ดูแล้ว
อ้าวเฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้กูตายไปหนึ่งชีวิตแล้วนี่หว่า
เออพีทเดี๋ยวก็มึง
กูต้องแดกมะนาวไอ้เหี้ย
คอยแดกก็ได้
เออค่อยแดกก็ได
เอาอย่าฆ่ากูไอพีทตอน
้
มึงบอกว่าซึ่งมันยากเกินไป
นี้กูกูจะเปลี่ยนตัว
เพราะฉะนั้นผมจะเอาสามชีวิต
ที่ผมเสียใจ
โดยที่ผมจะมีอีกสองชีวิตชีวิตแรกหมดไปแล้ว อันนี้
เอามันกู
อันนี้ชีวิตสุดท้าย ถ้าเกิดครั้งนี้ถ้าเกิดชีวิตนี้หมดผมจะกินแดกมะนาวผมจะกินมะนาวทั้งสองลูก เออ เออ แต่ถ้าคนอื่นแต่ถ้าเพื่อนผมแพ้ให้กับผม สะ สอเฮ้ย ถ้าเกิดเพื่อนผมแพ้ให้ผมสี่รอบเพื่อนผมจะต้องกินมะนาวทั้งสองลูก เดี๋ยวผมให้โดนรัดเออ เออ โหเล่นในมือถือไม่ค่อยถนัด เอ้ยทำได้ไงวะ เล่นในมือถือไม่ค่อยถนัดเลยฮะ เอ้ยอย่า โอ้กูว่าแล้วไอ้กีตาร์มึงไอ้ มึงมันไอ้เหี้ยกี เออมึงมันไอ้เหี้ยไอ้ต้า มึงกวนกูกูจะฆ่าเคฟได้แล้ว ไอ้ เหยื่อกู
เดี๋ยวจะถูกรู้
เหยื่อกูไอ้เหี้ยต้า
ตา ไอพีทถูกแย่งเหยื่อ
มึงไอ้เหี้ยต้าเออ อ่า
ต้าไอ้ต้าทรยศมึงพีท
รอให้มันลุกขึ้นมาก่อน
ไอ้
นี่มึงเล่นสนามรบไม่ค่อยเป็นนะสิ อ้าคอมโบโง่ ไอ้เหี้ย กูว่าแล้วไง เมื่อกี้มันนั่นมันอะไรวะ
เอ
เออเออ เน่โหเฮ้ยแค่ครั้งเดียวกีตาร์มึงจะตายมึงจะหนีไปไหน ตายยังวะ
ไอ้กล้วย เขาบอกว่าเขาเขาเขา แล้วเพิ่งจะพีททำไมเครื่องกูค้าง
เออค้างจริงดิ
เอาเลย ไม่เสีย
ยังไงกูว่าแล้ว ไม่เกี่ยวมันก็ต้องตายไอ้กีตาร์ ไอ้กีตาร์อยู่ตรงนู้น อืมฟาดลงหัว ไป ไม่ถึงถึงถึง
ไอ้สัตว์หยุดลง
อืม ตายแน่ไอ้กีตาร์เออกูโดน
ห้ากูไปพีคเลย
รุมกับมึงอะ รุมเหรอ เออ รุมกูต่อให้รุมเลย โหไอ้เชี่ยกระโดดก่อน มาดิกูต่อให้รุมเลยไอ้เกต้ามึงฟังมันตีมนี่หว่า
ไม่ได้ฟังตีเลย อันตีกูต้องห้ามเลย
เออ โอ้โห
โอ้กูฟังกระทืบ
โอ้โห โอ้กูโดนลม กูถูกมัน มึงมึงเมื่อกี้มึงแพ้เลยกูใช่ไหม
กูไม่เกี่ยว
เอ้า
ไม่ไว้
ช่วยไอ้โดนไอ้เคฟค่ะ
กูบอกว่ามันช่วยกูเพราะมึงไม่ต้องฆ่ากูแต่
เออถึง
เพราะ
ถึงแม้ผมจะไม่ได้เล่นเกมนี้มานานแต่ฝีมือยังอยู่ตาย อ้าวเชี่ยโดนตัด skill เออเออ คุมมัน โอ้ยเน็ตไอ้กีตาร์เน็ตมึงนี่มันอะไรเน็ตมึงนี่มันเฮีย ตีไม่โดน กันก่อนเป็นอยู่ตรงนู้นแล้วพวกมาตี อืมมึงไม่ช่วยกันเลยวะ มึงไม่ช่วยกันเลยเหรอวะกีตาร์ อืม เออ มาช่วยมันก็ตั้งแต่อ้ายกูว่าแล้ว
กลัวเกิด
หนีก่อนกูเหลือแค่หนึ่งชีวิต
อะไร
มันก็ต้อง
อ้าวหายไปไหนวะ
ไม่มีใครสู้กับไม่มีใครอยากสู้กับมึงหรอก อันนี้กูจะฆ่าแคปแล้วเออ
ไอ้สัตว์ เหี้ยไหน
โอ้เฮีย เอาโดนด้วย
ไอ้มึง
ไป เออ เปิดอันติใส่แม่มเลยกู
กูกูตั้งเร็วเร็วเร็ว แต่ใครที่วิ่งมั่วก็โดนโดนเคาน์เตอร์อีกที
หน้าเคาน์เตอร์โดนเคาน์เตอร์แทง
โดนเคาน์เตอร์กลับเลยกู
จากนั้นกูก็เข้าไปข้างหลัง ตายนะมึง เออ เป็นไงล่ะอ้าวเคฟ
มึงรู้ตัวกูก่อนไหม
เดี๋ยวกูวิ่งไปหาเอง กูมาหาแล้วเคฟไม่ต้องกลัว ได้ตายกันทุกคน มาแน่
ไม่เอา นี่แหละ
โอ้โห โอ้เฮ้ยกูว่าไม่กูไม่ถึงแน่เลย
โอ้ตีลังกา
ผมไม่โดนว่ะมาดิ
ทุกคนอยู่ไหนกันวะ
อยู่รอบนอก ฮะ เออ เอ้ยกูจะตายแล้วกูจะตายแล้วกูจะตายแล้วอย่าเพิ่งกูจะตายแล้ว เออกูยังไม่ตายง่ายๆหรอกนะ อ่ะเดี๋ยวว่ากูกันไว้ก่อนกู เมื่อกี้นั่นมันถังขยะอะไรวะ อ้อเฮียโอ้โอ้ กูรู้สึกว่ากูจะไม่ไหว อืม โอ้โหแม่งโอ้โหแม่งโดนลุมโหเฮีย ไปไกลๆก่อน เออเออ แล้วก็หนีก่อน โอ้ยเฮียพุ่งมาตรงนี้เกือบตายเลย
ครับ ไอ้สัส
เอ้ยทำไงดีวะ
อย่าเล่น
ไอ้เชี่ยไม่ถึง
ตา
ไอ้เชี่ยมันเปิดตีนะว่าโอ้กูตายกูตายเรียบร้อยกูโดนกูโดนอันตีมัน กูตายเลย แล้วก็นั่นแหละผมต้องกินมะนาว ซึ่ง กินสองลูกเลยด้วยเพราะผมใช้ชีวิตไปสองครั้งและแล้วคนที่ฆ่าผมก็ไอ้ก็ไอ้เลวสองคนด้านหลังที่อยู่ข้างหลังผม
ตอนนี้ ตอนนี้นะครับ ผู้แพ้เขาต้องกิน ผู้แพ้เขาบอกให้ผู้ชนะ กินมะนาวใส่เกลือกับเขาด้วย แต่ของแพ้ เขา กินมะกินมะนาวใส่เกลือเยอะกว่า
โอ้ยเหี้ยเสียงจะติดอ่างไปไหนวะ
แต่ถ้าเขากินมะนาวใส่เกลือ แบบ ไม่เค็ม คุณต้องกดไลค์และกดติดตาม
เสียงมึงติดอ่างไปไหนวะเหี้ยมา เดี๋ยวจะเริ่มกิน จะเริ่มกินกันเลยถ่ายมาที่หน้ากูเนี่ยหน้ากูแต่กูไม่เปิดเผยหน้าตัวตนหรอก
กูกำลังแย่
โอเคแล้วกูจะแดกด้วย มามาแดกเข้าไปทั้งก้อนเหรอกูก็แดก
กูอยากกินเหมือนกันเนี่ย
มัมมามี่อ่ะ กูเผลอกดติดบ้านมึงว่ะ กูเผลอกดติดบ้านกูว่ะ เขามาถ่ายทำที่บ้านผมนะครับ บ้านผมอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะ ผมดูแต่โทรทัศน์นะ
โอ้ยไอสัตว์เอ้ยกูไม่น่ามาทำเลย